สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ้ยจำปาดงนะคะ เจ้ยจะพา FC ไปไหนอีกแล้วเนาะ มาบ้านนะคะ ก็ต้องได้ไปไร่ไปสวน ไปไร่ไปสวนนะคะ FC มันสำปะหลังนะคะ เพิ่งปลูก เพิ่งปลูกนะคะ มันสำปะหลัง ไม่รู้ว่ามันเดือนอะไรเนาะ คงจะเป็นมันเดือน 9 เดือน 10 ปลูกไปทั่วนะคะ เพราะว่าฝนตก ฝนตกแบบ เดือน 10 เดือน 11 ก็ยังปลูกได้อยู่เนาะ มันสำปะหลัง โอ้ ท้องฟ้าแจ่มมากเลย ปลูกมันสำปะหลัง สวนนี้มาแต่ก่อนจะเป็นสวนปลูกกล้วยนะคะ กล้วยจะเต็มหมดนี่ แต่ทางมันลำบากเนาะ นี่ระยะทาง กว่าจะเอาไปขายได้นี่ โอ้ สุดแสนลำบากนะคะ ก็เลยต้องปลูกมันสำปะหลัง มันสำปะหลังก็เป็นมันพืชที่รื้อถอนออกไป แล้วก็ปลูกใหม่ นี่ทาง ระยะทางมันแบบนี้แหละเนาะ ถ้าฝนตกก็มาไม่ได้นะคะ ต้องเดิน คนที่เขาเก่งๆ เขาก็เอามาได้อยู่ มันเป็นหลุมเป็นบ่อเป็นร่องเป็นร่องลึกเนาะ ร่องมันลึกก็เลยต้องเดิน เมื่อกี้เดินไปนานะคะ วันนี้เดินมาสวนเนาะ มาดูสวนมันที่เราปลูกไว้ ไม่รู้ว่าจะหญ้าขึ้นเต็มเหมือนหญ้านาหรือเปล่า ก็ไปดูนะคะ ไปดูทุกที่ก่อนเนาะ ให้สบายใจนะคะ เผื่อที่จะไปทำบุญกับลุงป้า อันนี้ก็จะเป็นสวนของพี่น้องนะคะ ปลูกกล้วยแซมไป เพราะว่าปลูกยางพาราด้วยนะคะ มันสำปะหลังด้วย แซมกันไป มีทั้งข้าวมีทั้งมัน นี่ก็นาข้าวนะคะ นาข้าวนี่ก็จะเป็นนาหยอด ก็คงทำนาหวาน นาหวานนะคะไม่ได้หยอดเนาะมันก็จะห่างๆแบบนี้แหละ หวานเหมือนกับเราหวานกล้า เดินต่อไป อยู่ติดกับภูเขา ภูเขาเยอะนะคะถ้ามาบ้านเรา น้ำก็ไม่มี ถ้าฝนไม่ตกมันก็แห้งแล้งแบบนี้แหละเนาะ ถ้าฝนตกก็เดินทางก็ลำบาก วันนี้เอารถมาได้อยู่เนาะแต่ก็กลัว ว่ามันฝนตกก็เลยเอาไปลำบากก็เลยเดินดีกว่า หมากอะไรคะ FC โอ้ยหมากเบนบ้านเราเนาะ เอาไปตำกิน ผลไม้ป่าบ้านเรา ถ้ามันสุกมันก็ต้องเป็นสีดำนะคะ ถ้ามันสุกมันจะเป็นสีดำดำ สีดำแบบนี้กินได้อยู่เนาะ ถ้ามันสุกมันก็สีดำ นี่นะคะ ถ้าสุกก็จะเป็นสีดำแบบนี้นะคะหมาก เบนเนาะบ้านเรา เอาไปตำใส่มะเขือ แซ่บอย่าบอกใครเลยค่ะ โอ้ ลูกดกมากเลยนะคะ สีดำๆนี่นะ เอาไปกิน มันจะหวาน ไปกินเอาไปตำนะคะ FC ลูกสุกๆมันจะดำ ลูกไม่สุกมันก็จะแดง แค่นี้ก็พอแล้วล่ะ นะคะ ดำๆนี่จะหวาน หมาก เบนบ้านเรา เอาไปตำเนาะ ไปตำหรือว่าจะไปกินกับอะไรก็ได้นะคะ สุกๆนะคะ เดินทางมาก็เอา ผลไม้ป่า บ้านเราเคยกินประจำ พอแล้ว ยังไม่ถึงไร่ถึงสวนเลยเนาะ ข้างทางไปกิน ได้เยอะเหมือนกัน สุกนะคะ นี่สุก ถ้าไม่สุกเราก็จะไปตำใส่มะเขือห่อกับใบมะละกอนี่ โอ้โห สุดยอดนะคะ FC อยากจะเอารถมา ก็จะถึงไร่ ฝนตกมันก็มีน้ำแบบนี้แหละเนาะ เอารถมาก็ลำบาก ไปไหนกลัวหกล้ม มันสำปะหลัง ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ค่ะ เพราะว่ามัน เราแซมเนาะ ทั้งแซมทั้งปลูกทั้งแซมไป ไอ้ที่ใหญ่ก็ใหญ่ใหญ่ น้ำก็เซาะ น้ำก็เซาะไป สวนนี่จะใหญ่อยู่ ถ้าสวนใหญ่แล้วก็จะงาม ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ มาถึงแล้ว มาถึงแล้ว สวนมัน หญ้ารกหรือเปล่า โอ้ ก็รกแล้วเนาะ ถึงแล้วนะคะ ไร่มัน เดินมาถึงไร่มันสำปะหลังแล้ว ขอบคุณนะคะ อย่าลืมผลิตภัณฑ์ดีๆ TP Coffee TP Skin นะคะ ผ่านช่องยูทูบเบอร์สายคุณลุงคุณป้าได้ทุกช่องนะคะ สำหรับไร่นี้ก็ประมาณนี้เนาะ มาถึงไร่แล้วก็ต้องทำงานนะคะ ดายหญ้าเสียหญ้า ขอบคุณค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ